หนึ่งสองสามสวัสดีครับทุกท่านครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับท่านครับขอขออนุญาตนิดนึงครับ
อ๋อครับสวัสดีครับอ่าเป็นอย่างก็เลย
สตาฟ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ซี ไอ ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ซี หนึ่งค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ซี ตองค่ะ
ครับตรงนี้ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างฮะ
ตัวนี้นะคะเราจะวันนี้จะพาแนะนำแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับโครงการของวันนี้
อืมตรงนี้ใช่ไหมอืมยืนละอืม
แล้วก็ตอนนี้นะคะจะเป็นมุมถ่ายรูปค่ะสำหรับ แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมถ่ายรูปกับพวกเรานะคะที่นี่นะคะแล้วก็จะแชร์ไว้ใน
อืม
Facebook ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของลงนามถวายพระพรให้สมเด็จ
อืม
ใช่แล้วค่ะ
ในหลวงค่ะ
อืม ใช่ไหมฮะแต่ขั้นตอนยากไหมฮะ
ค่ะไม่ยากค่ะ ไม่ยากค่ะ ใช้เวลาแค่สามวินาทีนะคะในการถ่าย
เหรอฮะแล้วถ่ายยังคุณนี้ถ่ายยังคุณนี้ถ่ายยัง
ถ่ายรูปค่ะเชิญค่ะ
ลองถ่ายดูนะคะ ไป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 นี่ค่ะก็จะมีป้าย
ครับ
ไป
มองกล้องด้วยนะคะ
อืม
เสร็จแล้วค่ะ สวยงามแบบนี้เลย
แล้วเราก็จะแชร์ไปใน Facebook หรือเพจรักพ่อรักน้ำของเรานะคะ
อืม ครับท่านผู้ชมเอ๊ะเมื่อเมื่อสักครู่ผมเห็นที่เอ่อท่านนั้นเป็นคนที่ช่วยชาวบ้านดีเขาชอบมากเลยเขาชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ครับ ชื่อบุ๊คครับ
โอ
ครั้บขอบคุณครับ
สุดยอดมากเลยนะฮะขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับเป็นไงเยอะยังครับวันนี้เยอะยัง
ขอบคุณค่ะนี่ ได้ห้าร้อยกว่ารูปค่ะ
โอ้เยี่ยมมากครับขอบคุณมากครับ